คุณขาตอนนี้เรามาถึงบลูลากูนนะ ที่มีน้ำใส แล้วก็มีสไลเดอร์เล่น แล้วก็เหมือนมีกิจกรรมทางน้ำอ่ะ เราก็ซื้ออาหารมาด้วยคุณ นี่นะมีไก่ย่าง แล้วมีอะไรอีกนะคุณวแล้วก็
มีเป็ดย่าง
เป็ดย่าง แล้วก็
เนี่ยชิ้นเนี้ยสองหมื่น
สองหมื่น <laughs> กีบ
สองหมื่นกีบ
แล้วก็หมูสามชั้นย่าง
อันนี้หมื่นกีบ
หมื่นกีบ แล้วก็ข้าวเหนียวหมื่นกีบ
หมื่นกีบก็คือสิบบาท
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ยี่สิบบาท
เพราะว่าห้าพันเท่ากับห้าบาท เพราะฉะนั้น
หมื่นหนึ่งก็สิบบาท
เออ ถูกมาก
ถูกไหม อันเนี้ยสองหมื่นก็คือยี่สิบบาท
สี่สิบป่ะ ไม่รู้
ต้องสี่สิบบาทสิวะ
คิดไม่ถูกแล้วว่าคุณ
คิดเลย
เออ ช่างมัน แล้วนี่คืออะไร แหนม
อันนี้แหนมแหนมย่าง
แหนมย่าง แล้วก็น้ำเท่าไหร่นะ สามหมื่น สามหมื่นกีบ
น้ำแพง
เออ แล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ย คุณเยอะมากอะเท่าไหร่นะคุณลม
จำไม่ได้นะ
หมื่นกีบป่ะ หมื่น สองหมื่นป่ะ จำไม่ได้คุณ หมดเนี่ย สามร้อย
นี่อีก
สี่ร้อย
แสนห้าพันแสนห้าพันสองร้อยห้าบาท
แสนหนึ่งแสน
สองร้อยห้าบาท
กีบกับอีกห้า ห้าพันกีบ เป็นเท่าไหร่คุณไป <laughs> ไปคูณไปลบเอาแล้วกัน โอเค เนี่ย ตรงเนี้ย อาหารนะนะ ถ้าคิดเป็นขนาดเนี้ย ห้าร้อยหกร้อยไม่แพงหรอกคุณ แต่ว่าค่าเหมารถทีละสี่แสนเจ็ด นี่นี่สองครั้งแล้วนะ ขาที่เรามาจากเมืองไทย แล้วก็เที่ยวอยู่ใน เที่ยวอยู่ที่ลาว โดยที่ยังไม่ได้ออกมาทางนี้เนาะ นั่นก็สี่แสนเจ็ด สี่แสนเจ็ดนี่สองครั้งแล้ว คุณก็ไปคูณเอาว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ เราลืมไปแล้ว เราบวกลบนานมากกว่ากว่าจะได้ราคาเนาะ แล้วเดี๋ยวอ่ะ เอ่อ ก็จะไปแจ้งรายรายการว่าทั้งหมดอ่ะ ที่แลกเป็นกีบมาเนี่ยเท่าไหร่ ที่แลกเป็นกีบมาเนี่ยก็ประมาณ เพราะว่าบางครั้งเขาให้อาหารสัตว์ไหม โอเค คุณขา ตอนนี้เราเราจะทานข้าวก่อนนะ เมื่อเช้าอ่ะก็ขนมปัง เพื่อจะทานยาปรากฏว่ามันยุ่งยุ่งยากยากยาความดันเนาะ กับแคลเซียมที่หมอให้มาแหละ ก็ยังไม่ได้ทานเลยตอนเนี้ย ก็จะทานข้าวเหนียว ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะนะเราก็ไม่ได้ทานข้าวเจ้าอะเพราะว่าที่ที่ตลาด
ที่เมืองลาวเขาไม่มีข้าวเจ้ากิน
หนองคาย ที่ที่ตลาดคนเดินหนองคายเขาไม่มีข้าวใจข้าวเจ้าขายไง
หนองคายที่ไหนเวียงจันทร์
เมื่อคืนนี้หนองคาย
หนองคายที่ไหน
เวียงจันทร์แล้วเหรอ ตลาดตลาดเดิน อ๋อ เออ เราถ่ายแล้วในเวียงจันทร์จริงๆด้วยอ่ะ เราลืมคุณขอโทษที เออ เขาไม่มี เขาไม่มีข้าวสวย เราก็ทนไม่ได้ทานหรอก แล้ววันเนี้ยเรามาหาข้าวสวย เขาก็มีข้าวเหนียวให้เราอีกอ่ะ เราเมื่อคืนนี้เราก็เลยทานแต่ไก่กับต้มซุปอะไรนิดหน่อย สองวันนี้ถ้าจะยังไม่ได้มีข้าวสวยอ่ะนะ โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะ